เดี๋ยววันนี้จะพาไปตัดผมนะคะ ไปเร็ว ที่มาของการไปตัดผมในลอนดอนครั้งนี้เกิดจาก เพราะว่าไม่ได้ตัดผมมานานกว่า 4 เดือนแล้วค่ะ มันเริ่มไม่เป็นทรงละ ก็เลยมองหาร้านตัดผมในอังกฤษ จริงๆ ร้านตัดผมในอังกฤษมีเยอะมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่หวงความยาวของผม แล้วก็กลัวมากว่าถ้าเป็นช่างของทางยุโรปตัดให้เราก็จะไม่พอใจ ก็เลยมองหาช่างที่เป็นเอเชียด้วยกัน โชคดีมากเลยค่ะที่มาเจอพี่ช่างตัดผมคนไทยทำงานในลอนดอน ร้านที่พี่เขาทำชื่อว่าร้าน Rogers นะคะ Roger's Barber Shop ร้านอยู่ตรงถนน Fleet Street อยู่กลางลอนดอนเลยค่ะ อยู่ใกล้กับ King's College มากๆเลย ก็เลยเลือกที่จะนัดกับช่างตัดผมที่นี่อ้อต้องบอกก่อนนะคะว่าไปตัดผมที่ร้านนี้ต้องนัดนะ เพราะว่าบางทีก็จะมี bus strike มี tube strike ซึ่งบางทีช่างก็จะไม่สามารถมาทำงานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นนัดไปก่อนจะดีนะคะ เดี๋ยวแพตตี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะ ถ้าใครอยู่ในลอนดอนแล้วอยากหาช่างตัดผมที่เป็นคนไทยสามารถคุยถึงความต้องการในแบบของเราได้เนี่ย ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ราคาตัดผมสำหรับผู้ชายจะอยู่ที่ 20 ปอนด์ค่ะ ผู้หญิงจะอยู่ที่ 25 ปอนด์ ถ้ามีสระผมด้วยก็จะเพิ่มอีก 5 ปอนด์ ราคานี้ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยในอังกฤษแล้วเนี่ยถูกใจที่สุดละ เพราะฉะนั้นมาลองตัดกันดูนะคะ พี่เขาชื่อพี่นัทนะคะ มาได้นะ พี่เขาใจดีมากเลย คุยสนุกมากด้วยอ้อถ้าใครอยากทำทรีทเมนต์อะไร ก็มาให้พี่เขาทำได้นะคะ เตรียมเป็นเงินสดมานะ โอเคค่ะ วันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ถึงทำคลิปไม่บ่อย แต่ก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ